เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota VIOS นะปี 06 เป็นโฉมไฟหยักครับ Minor Change แล้วในราคาเพียง 55,000 บาทนั่นเอง ราคามอไซค์ครับขับเที่ยวครับเดินทางได้สบาย เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดี สีสันยังสวยยังเงางามรอบคัน เจ้าของติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ขับดีขับง่าย ภายในยังสวยเบาะผ้าไม่ขาดครับฟูๆเดิมๆโรงงานครับ ฟิล์มเพิ่งติดมาใหม่ มีจอ Android ครับ เครื่องเสียงจอสัมผัส ดูหนังฟังเพลง เปิด YouTube ได้ ภายในยังสะอาดนะครับ พร้อมใช้ต่อได้เลย เครื่องเกียร์ดีเดินทางไกลได้สบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบ 55,000 บาท คุ้มๆครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้อยู่อุบลนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ